ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเม วะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ มาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง จะมาทางสายนี้วัน
แข็งแรงกันทุกคน
พฤหัสกับวันศุกร์นะคุณโยม อาตมาเพิ่งมาใหม่
บอกมาจะมาวันพฤหัสกับวันศุกร์
จ้ะจ้ะวันพฤหัสกับวันศุกร์
ท่านเป็นนาคหลวง
และพวกท่านตามปกติ
ตาม พระอาจารย์แกมา ก็มาผมมาปกติแต่พระอาจารย์จะมาวันพฤหัสกับวันศุกร์
วันจันทร์วันอังคารไปทางด้านสายโน้น จะได้แบ่ง ไป อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุเอวังโหตุ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พะลัง อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ เอวังโหตุ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พะลัง อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุเอวังโหตุ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พะลัง อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ เอวังโหตุ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง เอวังโหตุเป็นคำให้พรของพระปัจเจกพุทธเจ้า
สาธุ ค่ะสาธุ สาธุเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
แปลว่า ขอความปรารถนาของท่านที่ปรารถนาเอาไว้จงสำเร็จอย่างนั้นเถิด
สาธุสาธุเจ้าค่ะก็ ทุกวันนี้ก็แค่แบบ เบาบางจากโลกมั่งก็มีความสุขแล้วเจ้าค่ะ <laughs> เพราะตอนนี้มันอะไรมันก็เริ่มมาทับถมแล้วนะเจ้าค่ะ <laughs> ยังไม่ถึงค่ะ
<laughs> นะตอนนี้80 ยังไม่ถึงนะ
จ้ะก็76เต็ม77ย่างเจ้าค่ะ แต่พ่อบ้านอ่ะ82เต็มขึ้น7
อ๋อ
83แล้ว <laughs> จ้ะพ่อบ้านเขา
แต่พ่อบ้านแข็งแรงดีนะเสียงยังชัดแจ๋วอยู่เลย
จ้ะพ่อบ้านเก่ง
ความจำก็ดี
จ้ะ พ่อบ้านเก่งพ่อบ้าน
คนไหนคนไหนพ่อบ้าน
โยมใบไงเจ้าค่ะ
โยมใบเป็น
คุณตาไงครับ คุณตามกทายกไง
ตามมักกนายกอ่ะ
มัคคทายกมัคคทายก
โอ้
นั่นแหละนั่นแหละพ่อบ้าน
ที่เผาศพด้วยอ่ะคุณตานั่นแหละ
นั่นแหละพ่อบ้าน
เป็นพ่อบ้าน
แล้วนี่ก็คือแม่บ้าน <laughs> ไอ้
<laughs>
เมื่อวานเนี่ยนะ
เจ้าหมูน่ะลูกบ้าน
ที่เมื่อวานแกมา
ที่พูดลากเสียงดีๆตอนท้ายนะ
ใช่ครับคุณตา
อ๋อตรงตานั้น
เป็นคุณตา
สาธุ
จ้าจ้าสาธุสาธ
อ๋อุ
ครับเดี๋ยวท่านก็จะมาบิณฑบาตด้วยวันพฤหัสกับวันศุกร์ครับ
อ๋อเจ้าค่ะ
วันจันทร์วันอังคารไปทางด้านสายโน้น
ค่ะเจ้าค่ะ
วันพฤหัสกับวันศุกร์มาทางสายนี้ ส่วนวันพุธ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็รับเพลที่โยมเป็นเจ้าภาพ
จ้ะ เจ้าค่ะ
สั่งมาถวาย
แล้วก็อย่างโยมถ้ามาไม่เจอโยมก็นู่นแหละค่ะไปเป็นผอ.โรงพยาบาลถ้าไม่มวกเหล็กก็สระบุรี
<laughs>
ตำแหน่งดีนะนี่
ดีดีดีอารมณ์ดีคุณยาย
จ้ะ จ้ะ
เขามอบให้
อารมณ์ดี
จ้ะ
ตำแหน่งเขามอบให้นะ
<laughs> อารมณ์ดีอายุยิ่งยืนนาน
สาธุเอาแล้วแต่วันไหนเจ้าค่ะไม่อยากยิ่งยีนานหรอกค่ะเพราะว่าอะไรเจ้าค่ะเพราะว่ามันโรคภัยเบียดเบียนก็นั่นแหละค่ะ <laughs> ทุกขเวทนามาก
<laughs> ตามธรรมดาของสังขาร
อยู่นานมันมีความสุขดีก็พออยู่อยู่100 ปีก็พออยู่ถ้ามันทุกข์วันเดียวก็ไม่มีใครอยากอยู่หรอก
โอ้ย ไม่ เจ้าค่ะ
<laughs> นะ
สัพเพสังขารา
จ้ะ
ทุกขาอนิจจาสังขารทั้งหลายก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์
จ้ะ จ้ะ นั่นแหละเจ้าค่ะนั่นแหละเจ้าค่ะก็เรามีกรรมเป็นของของตนเนาะค่ะ
เป็นเรื่องปกติ ใช่ใช่ใช่
เรามีกรรมเป็นของของตนโยมก็ยอมรับตรงนี้แหละเนาะชาติปัจจุบันนิยมก็ไม่ได้สร้างอะไรมากมายแต่ชาติที่แล้วแล้วมาเราก็ไม่รู้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราทำอะไรไว้ อาจจะเบียดเบียนเขาเจ้าค่ะ
แต่น่า จะสร้างบุญทางด้านกุศล ศีลข้อที่หนึ่งคือปาณาติปาตาเวรมณี
ก็คงจะเบียดเบียนเขาไว้
ไม่ใช่เว้นขาดจากการที่ไม่ทำชีวิตของสัตว์ที่มีลมปราณให้ตกล่วงไปอายุจึงยืนไงคุณยาย
ค่ะแต่ชาตินี้ก็ ค่ะแต่ชาตินิยมที่จำได้โยมก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะคะตอนช่วง
อืม
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าก็มีบ้างพอหลังจากนั้นก็คือมันเป็นเรื่องของมนุษย์เนาะเราก็ต้องยอมรับตรงนั้นค่ะแต่หลังจากนั้นมาก็โยมก็นั่นแหละเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติ
อ่า <laughs> คือถ้าฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์เนี่ยจะเป็นเหตุทำให้อายุสั้นแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเยอะนะแต่ถ้าไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์ในกาลก่อนมา
สาธุ
ก็จะมีผลทำให้มีอายุยืนนานไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนสักเท่าไหร่
สาธุสาธุ
อันนี้เป็น
จ้ะ
เรื่องที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในจุลกรรมวิภังคสูตร
จ้ะ ค่ะก็คืออามะพันเตเจ้าค่ะรับทราบรับ <laughs> รับหมดทุกอย่างเจ้าค่ะ
<laughs> จ้าจ้าสาธุสาธุนะคุณยายจ้าจ้า